นี่คือสิ่งที่คุณต้องใช้สำหรับการติดตั้งเครื่องกรองน้ำ อีสปริง บนฝาผนัง ในชุดอุปกรณ์ติดตั้งฝาผนัง จะมีอุปกรณ์สำหรับติดตั้งบนพื้นผิวต่างๆ ใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับฝาผนัง เมื่อเลือกตำแหน่งที่จะติดตั้งแล้ว ให้เช็คระยะห่างว่าสามารถต่อท่อนำน้ำเข้ากับจุดเชื่อมต่อกับตัวเครื่อง และต่อหัวปลั๊กเข้ากับเต้ารับได้โดยสะดวก จากนั้นนำกระดาษแผ่นแบบวางบนผนังในตำแหน่งที่ต้องการ เว้นที่ว่างเหนือแท่นยึดอย่างน้อย สิบสี่ เซนติเมตร และด้านข้างอย่างน้อย หก เซนติเมตร เพื่อรองรับการติดตั้ง อีสปริง เข้ากับแท่นยึด ตรึงแผ่นแบบให้อยู่กับที่ และเจาะรูตามแผ่นแบบด้วยสว่านไฟฟ้า ดึงแผ่นแบบออกจากผนัง และทาบแท่นยึดเข้ากับผนังให้ตรงตำแหน่งที่เจาะรูไว้ ต่อสายไฟเข้ากับตัวเครื่อง นำสายท่อนำน้ำต่อเข้ากับตัวเครื่อง อีสปริง ตามคำแนะนำในคู่มือผลิตภัณฑ์ ท่อนำน้ำจะลงล็อกเข้าที่ จากนั้นวางตัวเครื่อง อีสปริง ลงบนแท่นยึด ตรวจสอบให้แน่ใจว่าตัวเครื่องคลิกเข้าที่บนฐานรองรับ ตอนนี้คุณติดตั้งเครื่องกรองน้ำ อีสปริง เรียบร้อยแล้ว เครื่องกรองน้ำ อีสปริง จาก Amway